สวัสดีครับมาแล้วครับมาแล้วครับมาแล้วครับนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์
รายการของเราก็คุยกันสบายๆวันเสาร์นะ
ครับ
นี่ก็จะใกล้สิ้นปีแล้ว
อืม
ก็ น่าจะมาสรุปเรื่องเก่าๆนะ
ครับ
ที่ดังในรอบปีนี่นะ
อ่า
มามาดังเอาปลายปีด้วยนะ
ครับ
ถ้าดูจากข่าวนะฮะ ไอ้ดาวต่างๆที่มันทำให้มันดังเนี่ยมันก็มีมีหลายมีหลายสาเหตุนะ
ครับ
มีดาวราหูดาวเสาร์ดาวพลูโตนะครับนะ แล้วที่ปากเสียก็มาจากดาวอังคาร
อืม
ดาวอังคารเป็นนิดนะฮะ
ครับ
อยู่ราศีกรกฎนะครับนะ ก็ โคจรอยู่หลายเดือนนะ ตอนนี้ข่าวที่มันดังมากในวงการตำรวจก็คงจะไม่มีอะไรดังเท่าก็จะชิงตำแหน่ง ผู้บัญชาการ
ครับ
โดยมีบิ๊กโจ๊กบิ๊กโจ๊กใช่ไหม
บิ๊กโจ๊กเอ้ยบิ๊กโจ๊กนี่มันชื่อนะอาจารย์
ชื่อตำรวจชื่อเล่นชื่อเล่นชื่อเล่น
มัน เออมันมันเละนะ
เขาชื่อสุรเชษฐ์เขาชื่อสุรเชษฐ์ใช่ไหม
ครับ เพราะโจ๊กนี่มันเละอาจารย์
โจ๊กเหรอ
เออมันเละไง
ทำไมเละก็ไม่อร่อยที่
อ๋อแล้วครับอ๋อ
เออ เออเออคุณชอบกินโจ๊กไหม
เออไม่แน่ ก็ชอบครับมันเละดี
ดีเละดีนะแต่กูมีลูกพี่หลานยังไปชื่อโจ๊กนะ
<laughs> ครับ อ๋อใช่ครับ
มันจะเละให้เขากินหมดแหละใช่ไหม
ครับอืม
ผมว่าแกน่าจะไปเบียดแกบวชมาแล้วนะ
นะครับ
ไปบวชที่อินเดียมาแล้วนะ
โอ
สง้สัยเลิกศึกยังไม่ถูก
<laughs>
<laughs> ก็ก็ดังนะฮะดังบิ๊กโจ๊กนะฮะ
ครับ
ไอ้เรื่องชื่อสำคัญมากครับนะฮะ
ครับ
แล้วมานี่เหมือนกัน เจตักเจตักโอ้โห
นี่เอาเจ๊ตักอ๋อไอ้ทองปลอมครับ
เจ้าแม่ตักทองปลอมเพชรปลอมอะไรเงี้ยโอ้โหดังเหมือนกัน
ดังเหมือนกัน
โอ้โหติดคุกมาแล้วเนี่ย
ใช่ครับ
เอ้ยมันอะไรที่มันปลอมๆไม่ทำอะไรไม่จริงไม่ได้นะหลอกไม่ได้นะ
อืมแต่มันดังไม่นานอาจารย์แป๊บเดียวไอเดียคอนมันมากบมันเลย
ไม่ไม่ก็เออใช่ใช่ใช่
อันที่สาม
ไม่งั้นข่าวอีกยาวนะ
ใช่ครับมันนั่นอีกยาว
ตามมาแล้วก็โอ้ดีไอคอนนี่มันโผล่มาได้ยังไงไม่รู้
ครับเนี่ยไอตัวเนี้ยอาจารย์ชื่อมันแปลกมากเลยครับตามโหราศาสตร์ชื่อมันสี่ห้าหมดเลยครับ
เอ้ยมันชื่อดีนะ เครื่องหมายมันก็ดี
เหรอครับเครื่องหมายของไอ้
เออไอไอหงแดงอ่ะหงแดงเออ
หงแดง
เออ
อ๋อเลยครับ
เออ แล้วก็ ชื่ออะไรนะเจ้าของอะไรนะ
พอล
พอ
ครับ
ชื่อพอ
บอสบอสพอล
<laughs> ไปมันใช้บอสหมดเลย
ใช่บอสมาเลยครับ
สิบแปดบอสนี่เป็นไงบ้าง
<laughs> เก้าใช่ไหมครับเลขเก้า
สิบแปดบอสที่เข้าคุกไปหมดเลย
เข้าคุกหมด <laughs> ชื่อนี่สี่ห้าหมดเลยอาจารย์
โอ้ตัวรูทุกเป็นหมื่นล้านนะ
แต่รวยครับ
โอ้โหไปข่าวนี่โอ้โหดังแล้วอีน่าอิจฉานะแต่อย่าไปอิจฉาเลย
ครับ เออใช่ครับมันอยู่ในคุกแล้ว
ไม่ได้ใช้เงิน
ครับ
ตอนนี้ยังยาวไม่จบนะ
ยังไม่จบโอ้แต่เขายังไม่ผิดนะอาจารย์เพราะว่าเขาต้องไปต่อสู้กันในศาลอีก
ยังไม่ปิด ไม่มันยังไม่ปิดยัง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 
อ่า เขาถือว่ายังไม่ผิดครับ
ยังไม่ฟ้องยังยังยังไม่ผิดยังไม่ผิด
อ่ายังไม่พอครับครับ
เฮ้ยนั่นจะรอดไหมเนี่ย
ก็ถ้าชื่อมันดีก็น่านะอาจารย์
นี่มันไล่มาทั้ง
สิ
เจพัดโอ้โห
เออเจ๊พัดดิ
เจพัด ก็ไปเลยมันพัดไปตามลมเลยครับโอ้โห
เออครับเออ
เจพัด
ลมเพลลมพัดอย่างนั้นอาจารย์
โอ้กิจอนงนี่ไม่ธรรมดานะโอ้โหเออ
ครับ
เออเขาเพื่อนกับพอนะ
เออเพื่อนก็พอ
เออเสร็จแล้วมัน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 รีดพอโอ้โห
เฮ้ยพอ
เออแล้วตามมาด้วยใครกัน
ครับ
ไอ้คนอันนี้อันนี้ผมยังสงสัยอยู่นะ
วัด ครับ
สามารถ
สามารถอ๋อ
เออเออสามารถแล้วใช่ไหม
ครับ
ทำไมรู้ป่ะ ไอ้ทนายของ ไอ้เดี๋ยวไอ้ทนายดีไอคอนอ่ะบอกไม่เอาไม่เอาเรื่องไม่ฟ้อง
ครับ
เฮ้ยร้อยกว่าล้านนะมาไม่ฟ้อง
แล้วครับ
ผมมองดูแล้วเนี่ยตัวนี้แหละตัวสำคัญ
อืม
พอถ้าฟ้องปั๊บนะ ไอ้พอนี่ติดคุก ไอ้พอติดคุก
ครับ
เพราะว่าตอนที่มันไม่มีเรื่องกันเนี่ยหกสี่ หกหกสี่หกห้าหกหกใช่ไหม
ครับ
ไอ้ช่วงนั้นน่ะไอ้สามารถมันเป็นราชการ
อืม
มันเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรี
อ๋อมี
และเป็นกรรมาธิการ
ครับ
รับเงินไม่ได้เกินสามพัน
แล้วครับ
นี่มันร้อยล้าน
โอ
<laughs> ติดหัวโต
้
โอ้เนี่ยเขาบอกไม่ได้มันเส้นเงินมันบอกกันแล้วมามันหายไปตั้งร้อยล้านแล้วไม่ไม่ไม่สืบเลย
โอ้ ใช่ โอ้แต่มัน
ตำรวจจับเองเลย
ครับแต่มันมีช็อกกันนะนี่อาจารย์ทนายตั้มเลยครับ
เออ ช็อกใคร ตามเมือ
อ่าอันนี้ปิดท้ายเลยโอ้โห
เฮ้ยทน ทนายอะไรนะ
ทนายตั้ม
ทเลนเจอร์อะไรนะ
เขาเรียก adventure อาจารย์ทนาย
เออมามากันโอ้โห
มาก็เป็นโอ้โหแก๊งเป็นทีมโอ้โห
ทนายเป็นแผง <laughs> แต่ก็หนังเจ็ดหนึ่งต่อเจ็ดเลยนะ
ใช่ครับแหมดู
แล้วเป็นไงมันมันทำเป็นช็อกเลย
ก็โอเคนี่ไงครับมาดูเดี๋ยวเรื่องเจ็ดสิบเอ็ดล้านสามสิบเก้าล้านเนี่ยโอ้โห
โอ้ย สีเสน่หา
เสน่หา
เออเจ๊อ้อยเขาโอนให้เสน่หา
ครับโอ้โห
เออ แกรักมาก
เหมือนเหมือนเงินเงินร้อยเงินเงินพันเลยนะโอนให้เสน่หาเนี่ย
โอ้ เขารู้ไว้มากแค่ว่าอย่างนั้นนะแต่ตำรวจเขาไม่เชื่อ
นะครับ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ก็เลยสนธิออกมาเคลื่อนไหว
ครับ
โอ้โหเล่นหนักเลยนะทีแรกออกกันเนี่ยท้ากินเยี่ยวกันเจ็ดสิบเอ็ดถ้วยนะ
อืม
โอ้มันไม่รู้ใครจะกินเยี่ยวกันเนี่ยเนี่ย เอ้ยตั้มบอกฉันไม่ยอมกินฉันไม่มีผิดโอ้โห
อืม
เสร็จแล้วไปไงตั้ม ไปพักผ่อนในคุกแล้ว
ครับก็ต้องไปต่อสู้กันอีก
เออสู้กันไป
เออครับครับผม
เอางี้แล้วกันเราก็ไปไปดูเขาต่อสู้กัน
ครับ โอเคครับ